มาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังนะท่านผู้ชมคุณศศิพิมล ถ้าจะย้อนกลับใจความไปได้ในโอกาสของเราเช่นเดียวกันได้
ค่ะ
รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่จังหวัดนครสวรรค์ใจความสำคัญนั้นคือสระบ่อดินขาวแรกๆเลยที่เราได้ยินนะฮะตั้งแต่ปี
อืมค่ะ
2563 ในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเห็นได้ว่าโครงการนี้เองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ให้โอกาสแก่พี่น้องประชาชนสามารถเข้ามาทำประโยชน์ทั้งด้านการเกษตรที่อยู่อาศัยแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยแล้วอนุเคราะห์สระบ่อดินขาวแต่สระบ่อดินขาวนั้นจะมีที่มาแล้วมีคุณประโยชน์อเนกอนันต์ที่พระองค์ท่านพระราชทานให้เช่นไรเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกับผมนะครับ ถ้าย้อนกลับไปครับช่วงวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2563 นะครับ ไปที่ชาวบ้านหมู่บ่อดินขาวสระบ่อดินขาวตำบลพรหมนิมิตรอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยได้เคยเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรดำเนินงานสระบ่อดินขาวที่ตำบลพรหมนิมิตรทุกๆคนจำได้แน่นอนนี่คือพื้นที่ต่างๆที่สระบ่อดินขาวผมจะเล่าให้ฟังว่าแต่เดิมเป็นเช่นไรนะครับ สระบ่อดินขาวเป็นแหล่งน้ำที่พระราชทานแก่ราษฎรในพื้นที่ตำบลพรหมนิมิตรอำเภอตาคลีเพื่อการอุปโภคบริโภคซึ่งแต่เดิมนะครับปี 2458 บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัด ดำเนินการขุดดินขาวซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักสำคัญในการผลิตปูนซีเมนต์ที่ตำบลพรหมนิมิตรนั่นแหละครับเป็นที่มาทำไมชื่อบ้านบ่อสระบ่อดินขาว และต่อมาเมื่อไม่ได้ขุดดินขาวแล้วพื้นที่ดังกล่าวจึงเป็นแอ่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่จุกว่า 160,000 ลูกบาศก์เมตรมีพื้นที่รอบๆบ่อเนี่ย 1.3 กิโลเมตรพื้นที่บ่อรวม 23 ไร่เศษเป็นพื้นที่ราบนะครับ 766 ไร่ด้วยกันสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จึงดำเนินการให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาเช่าพื้นที่เพื่อทำการเกษตรเพื่ออยู่อาศัยนั่นแหละครับ
ค่ะทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อให้การดำเนินการโครงการพัฒนาสระบ่อดินขาวซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งเน้นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้เกิดการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างเป็นระบบและประชาชนนั้นมีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรอย่างมั่นคงนะคะโดยได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่และพัฒนาสระบ่อดินขาวให้เป็นพื้นที่รองรับการกักเก็บน้ำในฤดูฝนสำรองน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งแล้วก็บรรเทาปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะคะหัวใจสำคัญที่จะช่วยเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ของสระแห่งนี้ก็คือเครื่องสูบน้ำพลังงานไฟฟ้าที่รับพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์กลางสระนี้เองนะคะก่อนสูบน้ำในสระขึ้นมาพักไว้ที่ถังกักเก็บน้ำหรือว่าแทงน้ำแล้วก็แจกจ่ายไปให้ชาวบ้านหมู่บ้านบ่อดินขาวแล้วก็ชุมชนใกล้เคียง3ตำบลซึ่งมี อยู่ประมาณ400กว่าครัวเรือนนะคะได้นำไปใช้ประโยชน์ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการทำเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรก็เป็นการเดินหน้าไปสู่เป้าหมายการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนทั้ง6ด้านได้แก่ดินน้ำเกษตรพลังงานทดแทนป่าและสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามภูมิสังคม ชุมชนที่มีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนสืบไปค่ะ
นี่คือพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านมีพระเมตตาให้ที่อยู่อาศัยพร้อมกับพัฒนาแหล่งพื้นที่ภูมิศาสตร์ ให้เหมาะสมกับพี่น้องประชาชนหรือราษฎรที่พระองค์ท่านปกครองอยู่ตามหลักปณิธานว่าสืบสานต่อยอดพระปณิธานในคราวนี้ เพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนนั่นแหละครับ